สวัสดีครับ เดี๋ยวมาแนะนำตัวอย่างนะของ ADK นะ พอดีมีน้องทักมาเรื่องของการเชื่อมต่อกับ ตัวระบบหลังบ้านนะที่ใช้ OpenAPI Spec นะครับ เพิ่นผมไม่มีข้อมูลนะ ผมก็เลย mock ข้อมูลออกมานะ เป็นลักษณะแบบนี้นะ ผมมีข้อมูล ที่เก็บอยู่ใน Database อยู่นะ ส่วนหนึ่งนะ อันนี้เป็น mock นะครับ แล้วก็ผมก็จะมีตัว Report Server ตัวหนึ่งนะที่เป็น OpenAPI นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะดึงข้อมูล การขายออกมาได้นะครับ สำหรับ ตัว Agent เนาะตัว Agent เราก็จะใช้ตัว OpenAPI Toolset นะครับ แปลงตัว OpenAPI Spec ให้กลายเป็นเครื่องมือของ Agent นะครับ เพราะงั้นตรงเนี้ย เวลาคุณ export ตัว Agent ออกมาเป็น API Server แล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะเรียกผ่านตัว API ได้เลยนะสำหรับใช้กับพวก แอปพลิเคชันที่เป็นพวกแชทบอทนะหรือว่าอาจจะเป็น Intelligent Dashboard อะไรบางอย่างอะไรพวกนี้นะ suggestion something อะไรบางอย่างออกไปทาง dashboard ได้นะครับ นะหรือว่าถ้าเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันที่เป็น dashboard ปกติคุณอาจจะดึงข้อมูล จาก Sales Report API ไปพลอตเป็นกราฟไปพลอตเป็นตารางอะไรนี้ก็แล้วแต่นะอันนี้คือขึ้นอยู่กับการใช้งานนะเพลินอันนี้ผมวางไดอะแกรมไว้คร่าวๆน่าจะใกล้เคียงกับ การนำไปประยุกต์ใช้นะครับ อ่ะนะก็โครงจะประมาณนี้เนาะอันนี้ผมทำตัวอย่างไว้ สองส่วนนะคือมีตัว Report Server นะกับตัว Agent เนาะ นะเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับ นะครับผม ถามนะยอดขายนะ หนังสือขายดีนะหนังสือ ขายดี5อันดับนะ เขาก็จะไปวิ่งหาเครื่องมือนะครับแล้วก็ แสดงผลรายงานให้เรานะครับ เขาก็จะบอกว่ามีหนังสือขายดี เล่มไหนบ้างนะครับ สมมติว่าผมถามว่า เล่มไหน ขายได้น้อย ที่สุด นะเขาก็จะไปดึงเครื่องมือมาเหมือนเดิมแหละนะครับแล้วเขาก็ แสดงผลออกมานะอย่างเช่นเล่มที่ขายได้น้อยที่สุดมี1เล่มนะ ก็มี ขายได้เพียง1เล่มนะมีหัวไหนบ้างนะเขาก็จะ list มานะครับ สมมติว่าผมอาจจะถามว่า หนังสือของ แองเจล่า เหงียน มี เล่ม ไหนบ้าง นะครับ แล้วว่า แสดง ยอด ขาย แสดง รายได้ ของนักเขียน เป็นตาราง เห็นไหมครับ ก็ อันนี้ตัวเลขม็อกนะ <laughs> เป็นตัวเลขม็อกนะครับไม่ใช่ตัวเลขจริง ก็ ประมาณนี้แหละเนาะถ้าเกิดคุณไป ปั้น agent ให้มันวิเคราะห์ข้อมูลอะไรพวกนี้ก็ คุณก็จะได้ agent ที่มันทำอย่างอื่นได้มากขึ้นเนาะอันนี้มันแค่ดึงข้อมูลออกมาโชว์เฉยๆนะ นี่ก็ ลองไปประยุกต์ใช้ดูแล้วกันนะอันนี้เป็นตัวอย่างแบบง่ายๆเนาะ สมมติว่า แนะนำ หนังสือ ถัด ไปว่าเขียน เรื่องไหนดี ลองดูนะว่าเขาจะ suggest ให้เราได้ไหมนะ นะครับก็ มีมาให้นิดนึงนะครับมาก็ปัญหาคอขวดสำคัญที่สุด มีพึ่งพานักเขียนคนเดียวนะครับ มีหัวข้อหลักไม่มีเพียงไม่กี่หัวข้ออะไรเงี้ยนะ ข้อเสนอแนะเชิงกลยุทธ์ ข้อเสนอแนะเชิงกลยุทธ์สำหรับโลกโอกาสการเติบโต จากยอดขาย เขียนหนังสือ แนวไหน ดี นะเขาก็จะแนะนำมาประมาณนี้นะครับ ลองไปประยุกต์ใช้กันดูเนาะ